รอไม่ไหวนะคะ กดดันมาก รีบเปิดสิ รีบเปิดประตู ไป เก็บ ไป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  ไปเร็วเร็ว อ่ะ กดดันทุกวันค่ะ ให้รีบเปิดประตู จะไปกินหญ้า หน่วยกำจัดหญ้าเคลื่อนที่นะคะ ตั้งใจทำงานมาก นั่น